อยากรู้ครับว่าจริงๆแล้วในประเทศเราเนี่ยมีจำนวนนักวิ่งประมาณกี่คนนะครับพี่
ก็จากสถิติคร่าวๆประมาณสัก2ล้านคนที่วิ่งกันเราเคยไปถึงจุดสูงสุดประมาณเกือบๆ 3,000 งานต่อปี
3,000 งานต่อปี
3,000 งานก็ตกอาทิตย์หนึ่ง 40-50 งาน
เขาว่ากันว่านักวิ่งทุกคนที่อยากมีรูปกับช่างภาพทุกคนที่อยากจะขายรูปมาที่ThaiRun
เรามีรูปเข้ามาในระบบเราประมาณสัก 30-40 ล้านภาพ
หา
ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์ถ้าคุณถ่ายรูปอยู่แล้วมาถ่ายรูปนักวิ่งได้เขาสามารถมี
ใช่
income ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็มีตั้งแต่หลักพันต่องานนะครับไปจนถึงหลักหมื่นแต่ถ้าเป็นต่อเดือนเนี่ยเราก็จะเห็นเยอะสุดที่เราเห็นเนี่ยก็ไปแตะหลักแสนก็มีครับ
นักวิ่งคือแต่ก่อนก่อนที่จะมีThaiRun คือวิ่งวันอาทิตย์
วิ่งอาทิตย์
หารูปวันจันทร์
ใช่
ซื้อรูปใส่วันพุธ
<laughs> ใช่ครับฟูลมาราธอนซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของนักวิ่งทุกคนว่าครั้งหนึ่ง ต้องทำให้ได้
ครับถ้าวิ่งเฉยๆเหมือนเป็นแฟน
เป็นแฟน
แต่ถ้าลงงานวิ่ง commitment เหมือนแต่งงานผมจะวิ่งมาราธอนครับ
ไปอีกได้ไปอีกได้
ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ First Marathon ของพวกเรานะครับอยากให้ทุกคนฮะออกมาวิ่งและถ้าใครวิ่งแล้วนะครับอยากให้ไปมาราธอนกับพวกเรานะครับเขาว่ากันว่านะครับมีนักวิ่งนะครับในประเทศไทยของเราตอนนี้2ล้านคนนะครับและคาดว่าจะเติบโตนะครับเป็น10ล้านคนภายในไม่กี่ปีนี้นะครับเอาคิดดูเล่นๆนะครับ2ล้านคนถ้านักวิ่งนะครับใช้งบประมาณคนละหมื่นต่อปีนะครับนี่คือ 20,000 ล้านต่อปีนะครับเอาแค่ช่างภาพนะครับที่มีโอกาสถ่ายภาพนักวิ่งในสนามต่างๆและเอาภาพไปขายที่ไทยนะครับเขาบอกกันว่าช่างภาพแต่ละคนรายได้ต่อเดือนนี่หลักแสนบาทต่อเดือนนะครับผมจะพาไปพบกับพี่ชายผมครับพี่กมลเจ้าของThaiRun นะครับผู้ที่รวบรวมฮะสนามการวิ่งทั้งหมดในประเทศนี้ครับเพื่อเราสามารถสมัครได้โดยง่ายและสำคัญกว่านั้นครับเวลาไปวิ่งเราจะสามารถมีรูปภาพที่เก็บเป็นความประทับใจด้วยเทคโนโลยีที่เราเพียงแค่สแกนหน้าของเราครับวันนี้มาเรียนรู้กันว่าตลาดวิ่งใหญ่ขนาดไหนและถ้าเราวิ่งเป็นแล้วจะลงสนามแข่งต้องทำอย่างไรครับไปคุยกับพี่กมลThaiRun กันครับ พี่กมลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้อง
และนี่แหละครับพี่กมลนะฮะเจ้าของThaiRun ผู้ที่มีตัวเลขและข้อมูลนะฮะสำหรับนักวิ่งในประเทศไทยเยอะที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยวันนี้เป็นทางการนะครับ
ครับผม
ครับอยาก
ยินดีต้อนรับ
ให้ทุกคนนะฮะออกมาลองวิ่งกันถ้าวิ่งแล้วก็ไปลงงานวิ่งโดยเฉพาะไปแข่งมาราธอนด้วยกันกับผมและพวกเรานะครับพี่กมลครับอยากรู้ครับว่าจริงๆแล้วในประเทศเราเนี่ยมีจำนวนนักวิ่งประมาณกี่คนนะครับพี่
ครับผม ก็จากสถิติคร่าวๆประมาณสัก2ล้านคนที่วิ่งกันแต่ก็เทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วเรายังน้อยอยู่
มาก ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขามีนักวิ่งกันประมาณกี่คนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
สถิติก็คือประมาณสัก 15% ของประชากร
15% ของประชากร ถ้าประเทศไทยครับมีประชากร 70 ล้านคน ถ้า 15% จะมีนักวิ่งประมาณกี่คนนะครับพี่
ก็สักคร่าวๆประมาณ10 ล้านคน
10 ล้านคน วันนี้มี 2 ล้านคน
มี2 ล้านคน
อาจจะเป็นนักวิ่งประมาณ 10 ล้านคนได้
ใช่
นี่คือโอกาสเติบโต
มีครับก็ผมว่าอาจจะสัก10 ปีค่อยๆค่อยๆเพิ่ม
10 ปีอีกอันหนึ่งเรื่องธุรกิจด้วย เอาเล่นๆนะ ถ้านักวิ่ง1คนใช้เงิน 10,000 บาท มีนักวิ่ง 10 ล้านคน นี่1 แสนล้านเลยนะ
แสนล้านบาทแล้วก็ในธุรกิจตรงนี้ผมว่ามันกระจายไปหลายๆอย่างนะ
ครับ
ก็มีตั้งแต่คนที่ขายอุปกรณ์นาฬิการองเท้าเสื้อผ้านะรวมไปถึงคนจัดงานวิ่งแล้วพอมันมีการจัดงานวิ่งเนี่ยมันก็เป็นสร้างเป็น
ครับ
ecosystem ในชุมชนตรงนั้นไปจัดงานคุณก็ต้องไปพักมีเรื่องอาหารคนที่เป็น local แถวนั้นเนี่ยก็มีรายได้
อ๋อก็คืออุตสาหกรรมนี้แบ่งสรรไปทุกภาคส่วนได้จริงๆมีงานวิ่งในประเทศนี้ประมาณกี่งานต่อสัปดาห์ต่อปีครับพี่
ใช่ เราเคยไปถึงจุดสูงสุดประมาณเกือบ 3,000 งานต่อปี
3,000 งานต่อปี
3,000 งานก็ตกอาทิตย์หนึ่ง 40-50 งาน
โหเลือกกันไม่ถูกเลย
มีให้เลือก <laughs> เยอะ
อ่ะงั้นต้องเรียนถามครับ ThaiRun ทำอะไร ThaiRun ถึงมีชุดข้อมูลนี้เยอะขนาดนี้ครับพี่
เราบอกว่าเราเป็นฮับความสุขของนักวิ่งนะครับเราทำตั้งแต่โปรโมทงานวิ่งใครมีงานวิ่งเนี่ยก็มาให้เราโปรโมทแล้วก็ทำระบบรับสมัครมีระบบ payment นะครับจ่ายเงินแล้วก็ในงานเนี่ยเรามีระบบ
ครับ
race pack ก็คือมารับ bib แจกเสื้ออะไรต่างๆในงานทำให้เป็นหมดทุกอย่างเลยในระหว่างวันวิ่งเองก็มีระบบที่จะให้ข้อมูลเรื่องของเวลาวิ่งสามารถ track ติดตามได้วิ่งเข้ามาปุ๊บได้เวลาเท่าไหร่เรายิงข้อมูลเข้าไปให้นักวิ่งได้มี e-cert นะ certificate มี e-slip แล้วก็จบงานเราก็จะมีรูปภาพแห่งความทรงจำเราเป็นแพลตฟอร์มให้ตากล้องเนี่ยเขาสามารถเอารูปที่เขาถ่ายในงานวิ่งเนี่ยมาโปรโมทมาขายให้กับนักวิ่งนักวิ่งก็เข้ามาซื้อเลือกซื้อรูปที่ตัวเอง
ครับ
ชอบก็เก็บเป็นที่ระลึก
เขาว่ากันว่านักวิ่งทุกคนที่อยากมีรูปกับช่างภาพทุกคนที่อยากจะขายรูปมาที่ ThaiRun ThaiRun ให้ความสำคัญกับการมีรูปงานวิ่งขนาดไหนและทำไมเราถึงต้องมีรูปในงานวิ่งครับ
ผมเข้าใจว่าเบื้องหลังของการที่จะเข้าเส้นชัยเนี่ยมันมีอุปสรรคมันมีเวลามันมีความทุ่มเทมันมีหยาดเหงื่อที่ทุกคนต้องผ่านตรงนี้มานะครับครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
คือถ้าเราไม่เก็บความทรงจำตรงนี้ไว้เนี่ยผมคิดว่า มันก็จะเลือนลางไปเหมือนเราแต่งงานเราก็ต้องมีภาพ
ใช่
แต่งงานไว้
ฮะ
นะ
Once in a lifetime
Once in a lifetime
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ครับคือเราได้ฝึกมากี่ชั่วโมงเราได้วิ่งมากี่หมื่นกี่แสนก้าวแล้วที่ในเวลาที่เราซ้อมเราเจ็บมากี่รอบแล้วเราทุ่มเทไปขนาดไหนต้องมีวินัยกับตัวเองวันนั้นเราพิสูจน์ตัวเองแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยอยากมีบันทึกนะอย่างน้อยเป็นรูปที่เราเข้าเส้นชัย
ครับ
นะเก็บไว้เป็นความภาคภูมิใจ
อ๋ออาจจะมีรูปเข้าเส้นชัยหรือรูปเข้าโค้ง
เข้าโค้งก็ได้
หรือรูปตอนกำลังบอกว่าเหนื่อยหนาสาหัส
ใช่
ครับอยากจะมีรูปแห่งความประทับใจนั้นถ้ามาที่ ThaiRun ความประทับใจนั้นราคากี่บาทถึงกี่บาทครับ
ก็เริ่มต้นก็ประมาณ70 บาทนะครับคร่าวๆรูปไซส์เล็กแต่จริงๆเราจะมีรูปที่มี
ฮะ
ลายน้ำเนี่ยก็แจกฟรีอยู่แล้วดาวน์โหลดไปได้แต่ถ้าอยากได้รูปสวยๆเนี่ยก็ช่วยกันนะเพราะผมคิดว่าตากล้องเองเขาก็ทุ่มเทไปตากแดดบางทีฝนตกตากฝนเนี่ยเพื่อรอถ่ายรูปเราก็ให้กำลังใจเขาอุดหนุนเขาหน่อยนะครับก็เริ่มต้นถูกๆตั้งแต่70
ครับ
บาทขึ้นไปนะครับแล้วแต่ความละเอียดของภาพ
ครับ พวกเราเองอาจจะยังไม่เคยไปลงงานวิ่งก็เลยไม่รู้ว่าไอ้รูปภาพที่ว่ามันคืออะไรครับที่พี่กมลช่วยเล่าได้ไหมครับว่าไอ้คำว่าแพลตฟอร์มสำหรับช่างภาพกับนักวิ่งมาเจอกันเพื่อเก็บภาพความประทับใจในงานวิ่งที่เราทุ่มเทมันคืออะไรพี่
คือเดิมเนี่ยเขาก็คือเราต้องไปรู้ว่าใครเป็นคนถ่ายรูปเราก็ไปตามบนอาจจะ Facebook ไปหาอีเมลไปหาอะไรต่างๆที่จะ contact เขาได้การที่เราเข้าไปหาเนี่ยเขาก็อาจจะ provide เหมือนกับ Google Drive อะไรพวกนี้ครับเราก็ต้องไปหาเองถ้าเขาถ่ายมา 2-3 พันรูปเราก็ต้องไล่ดูเองซึ่งมันเสียเวลามันใช้เวลาแพลตฟอร์มตรงนี้ก็คือตากล้องสามารถที่จะมี center ในการที่ให้คนรู้ว่าถ้าจะซื้อรูปมาที่นี่นักวิ่งเองก็เข้ามาที่จุดเดียวนะครับเป็น
ครับ
one stop ตรงนี้แล้วก็การค้นหารูปก็ค้นหาได้ง่ายแทนที่จะเป็นไล่ดูทีละรูปทีละรูปเราแค่เอาใบหน้าเราเนี่ย search เข้าไปนะครับแล้วมันก็ให้ผลลัพธ์กลับมาเนี่ยเป็นอยู่ในหลักวินาที
อ๋อนั่นหมายความว่าแต่ก่อนนี้เราอาจต้องไปดูรูปที่ช่างภาพเขาถ่ายประมาณ 2,000 3,000 รูปตอนนี้คือใช้
ใช่ครับ ต่อคนนะครับถ้าเราในงานนั้นเขามีตากล้องสัก10คนเนี่ยคุณก็ต้องไปเดาเองว่าใครถ่ายรูปคุณบ้างนะครับ
อ๋อ คือเทคโนโลยีตอนนี้คือสแกนใบหน้า
สแกนใบหน้า
รู้เลยภายในกี่วิ
ใช่
นั่นก่อนที่จะมีพี่เขาเป็นกันยังไงนะครับ
ถ้าใจดีหน่อย ผู้จัดงานเขาอาจจะรวบรวมว่าอ้าวมีตากล้อง10คนนะมีลิงก์ให้คุณก็ลิงก์ไปนะครับไปหา
ฮะ
Facebook เขาไป search จากที่เขา save รูปเอาไว้เนี่ยแล้วเราก็หา manual ใช้เวลาเป็นทั้งวันนะครับเพราะวิ่งวันอาทิตย์เสร็จเขาเอารูปมาโหลดให้วันจันทร์ก็หากันทั้งวัน
นักวิ่งคือแต่ก่อนก่อนที่จะมีThaiRun คือวิ่งวันอาทิตย์
วิ่งอาทิตย์
หารูปวันจันทร์
ใช่
ซื้อรูปเสร็จวันพุธ
<laughs> ใช่ครับจากเดิมที่มันค้นหาเนี่ยใช้ทั้งวันเนี่ยมันสามารถที่จะเร็วมากแล้วก็เราก็มีการคุยกับตากล้องพยายามที่ให้เขาอัปโหลดขึ้นระหว่างวิ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะทยอยอัปโหลดรูปขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์เพราะบางคนเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยปุ๊บเนี่ยเริ่มมีรูปแล้วสามารถบอกให้ทุกคนรู้ได้ว่าฉันจบแล้วนะ
อ๋อ โอ้โหหรือให้ภรรยาเราดูได้ว่าตอนนี้เราวิ่งกันอยู่ที่โค้งไหนแล้ว
ครับใช่
ยังวิ่งไม่จบภรรยาดูรูปโหลดรูปรอได้เลย
<laughs> ครับผม
นะฮะชวนคนมาเป็นตากล้องได้นี่คือธุรกิจคือนั่นหมายความว่าถ้าคุณถ่ายรูปอยู่แล้วมาถ่ายรูปนักวิ่งได้เขาสามารถมี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
income ประมาณเท่าไหร่ครับ
เท่าที่ตัวเลขเราเห็นนะครับก็มีตั้งแต่หลักพันต่องานนะครับไปจนถึงหลักหมื่นแต่ถ้าเป็นต่อเดือนเนี่ยเราก็จะเห็นเยอะสุดที่เราเห็นเนี่ยก็ไปแตะหลักแสนก็มีถ้าคุณถ่ายรูปเก่งคืองานวิ่งที่ดีนะครับมีจำนวนคนเยอะแล้วคุณถ่ายรูปสวยเนี่ยก็มีคนซื้อเยอะก็มีโอกาสได้รายได้เยอะ
ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนฮะถ้ายังไม่เคยวิ่งมาลองวิ่งดูถ้าวิ่งแล้วมาลงสนามโดยแข่งมาราธอนกับเราถ้าดีก็ไปเป็นเพื่อนกันที่บางแสนมาราธอนครับและคำถามสำคัญคือเราเป็นนักวิ่งแล้วอะการที่เราเป็นนักวิ่งธรรมดากับนักวิ่งที่ลงแข่งเนี่ยมันต่างกันยังไงครับพี่
นักวิ่งธรรมดาก็คือเราก็วิ่งอาจจะด้วยความออกกำลังกายเราอยากมีสุขภาพดีเราวิ่งตามสวนวิ่ง city run อะไรก็แล้วแต่อาจจะวิ่งโดยไม่มีจุดหมายนะครับไม่มี commitment แต่ว่า Once เราอยากจะมีเป้าหมายเราลงสมัครงานวิ่งเนี่ยมันจะมีความแตกต่างเหมือนกับ การวิ่งกันเองเนี่ยก็คือการเป็นแฟนกันแต่ถ้าอยากจะจริงจัง serious ถึงขั้นไปแต่งงานก็คือไปลงงานวิ่งนะครับ
โอ้โห
มี commitment แล้วนะครับตั้งเป้าแล้วไม่ว่าจะ5กิโล10กิโลนะ half marathon 21โลหรือว่า
ครับ ครับ
full marathon ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของนักวิ่งทุกคนว่าครั้งหนึ่ง ต้องทำให้ได้
ครับถ้าวิ่งเฉยๆเหมือนเป็นแฟน
เป็นแฟน
แต่ถ้าลงงานวิ่ง commitment เหมือนแต่งงาน
เราก็จะเตรียมความพร้อมเราต้องเริ่มซ้อมจริงจังเราต้องตื่นเป็นเวลาเราต้องซ้อมให้ได้ตามโปรแกรมที่เราวางไว้เพื่อเป้าหมายก็คือไปจบมาราธอนให้ได้
ครับคุณพร้อมจะแต่งงานกับการวิ่งหรือยังพี่กมลครับผมเชื่อว่าตอนนี้นักวิ่งหลายๆคนที่ยังไม่เคยลงงาน
ครับผม ครับผม
อยากจะลงงานแล้วล่ะครับจะไปลงงานวิ่งสักหนึ่งงานต้องมีเงินกี่บาทครับ
มันมี range ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหลายพันบาทก็ขึ้นอยู่กับสเกลของงานเท่าที่เราดูงานทั่วๆไป ที่จัดกันเนี่ยเล็กๆก็อาจจะอยู่ 400-500 บาทหรืองานที่มันได้มาตรฐานสูงๆเนี่ยนะครับมีระบบการจัดการที่ดีนะครับมีน้ำอาหารมีบริการอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงระบบความปลอดภัยอันนี้สำคัญมาก
อยากจะไปงานวิ่งนะครับอันนี้ขอเป็นความรู้ครับพี่เผื่อว่าจะมีนักวิ่งหลายๆคนไปลงสนามกัน
ครับผม
วิธีการเลือกที่เราจะไปวิ่งสักสนามหนึ่งเนี่ยดูจากอะไรพี่มีสักหลายพันสนามให้เราเลือกครับ
ครับผมก่อนอื่นคงจะเลือกจากสถานที่วิ่งนะครับว่าเราชอบไหมบรรยากาศนะเส้นทางวิ่งที่เราสนใจอีกอันนึงที่สำคัญก็คืออยากให้ดูผู้จัดที่เขามีประสบการณ์จุดที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องความปลอดภัยรองลงมาก็อาจจะความพร้อมต่างๆที่บอกคือวิ่งไปแล้วเราหิวน้ำเราควรจะมีน้ำดื่มวิ่งไปแล้วเราเกิดติดขัดอยากเข้าห้องน้ำมันควรจะมีให้ครบอะไรเงี้ยก็ถ้าคนจัดที่เขาได้มาตรฐานเขาจะเตรียมพวกนี้ไว้ครบถ้วน
ห้องน้ำต้องมีให้เข้า
ใช่ใช่ครับ
ถ้าป่วยต้องมีหมอ
ใช่ใช่
น้ำต้องมีให้กิน
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือดูจากประสบการณ์ของผู้จัด
แล้วก็ความปลอดภัยก็สำคัญอย่างเช่นถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยเขาต้องกั้น นะกั้นถนนคือถ้าเกิดไม่กั้นมันมีอุบัติเหตุได้นะรถเฉี่ยวชนอะไรพวกนี้ครับ
เป็นคำถามสำคัญเลยครับพี่กมลลงงานมาราธอนมาแล้วกี่งานครับ
ผมลงมาแล้ว4งาน
4งาน
ครับผม
ครับพี่กมลคิดว่าผมจะจบมาราธอนไหมครับ
จบสิครับจบสิครับจบสิครับ
จบใช่ไหมฮะ ฮะ
คือผมคิดว่ามาราธอนเนี่ยเป็นอะไรที่มันจำลองชีวิตเราหนึ่งช่วงเวลามาสั้นๆมันคือการที่เราตั้งเป้าอะไรบางอย่างแล้วก็ commit คือสัญญากับตัวเองและมันต้องมีการซ้อมก็คือผ่านอุปสรรคต่างๆจนถึงวันจริงก็คือเราต้องจบให้ได้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราจบได้มันคือความพยายามที่เราภาคภูมิใจ
อย่างที่บอกนะฮะ ThaiRun เป็นที่รวบรวมฮะถ้าเราคิดจะลงงานวิ่งให้เข้าไปที่ ThaiRun ถ้าเราอยากจะมีรูปแห่งความประทับใจก็เข้าไปที่
ครับผม
ThaiRun ThaiRun รวบรวมงานวิ่งประมาณกี่งานต่อสัปดาห์กี่งานต่อเดือนกี่งานต่อปีครับ
ก็ช่วงที่เยอะเราจะมีประมาณ 3,000 งานต่อปี
ครับ
ก็เฉลี่ยประมาณ 40-50 งานต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์ให้เราเลือก
ใช่ ใช่ครับ
และรูปฮะสัปดาห์หนึ่งเดือนเดือนหนึ่งมีรูปอยู่ใน
เป็นส่วนใหญ่
ThaiRun ประมาณกี่รูปให้เราเลือกครับ
เรามีรูปเข้ามาในระบบเราประมาณสัก 30-40 ล้านภาพ
ฮะ
ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์โอ้โหเรามีรูปเยอะขนาดนี้เลย
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีเทคโนโลยีนี่เลือกกัน
ยากมากยากมากใช้เวลานานมาก
ฮะ อ่ะงั้นพวกเราอยากจะลองวิ่งกันแล้วใช่ไหมครับวิ่งกันอยู่แล้วตอนนี้อยากจะแต่งงาน
ครับผม
กับการวิ่ง
ก็ตอนนี้เราเข้ามาที่ เว็บไซต์ของเรา race.thai.run เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถค้นหาชื่องานถ้าเรารู้จักชื่องานเราก็คีย์ใส่เข้าไปหรือเราสนใจจะไปวิ่งจังหวัดไหนเราก็เลือกตรงนี้ได้หรือว่าเราเลือกจากระยะเป็น
ครับ
full marathon half
ครับจัดโดยอ๋อก็จะเห็นชื่อผู้จัดงาน
ใช่ครับ ใช่มีผู้จัดงานคือใครนะอยู่มีจังหวัดไหนแล้วก็มีช่วงเวลาที่เขารับสมัครนะเปิดรับสมัครปิดรับสมัครเมื่อไหร่
ครับถ้าใครอยากจะแต่งงานกับการวิ่งก็ลองไปเลือกดู
นะครับ มาลง
อยากเก็บภาพประทับใจเข้าไปยังไงครับพี่
ครับผม ครับ เราเข้าไปดูที่ photo.thai.run ในนี้เราก็เข้าไปเลือกงานที่เราไปวิ่งมาแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าถ้าผมไปงานไหนวิธีการทำก็คือว่าผมก็มาเลือกอันนี้
ใช่ครับแล้วก็เราก็มาอัปโหลดใบหน้าของเรา
อ๋อค้นหาด้วยใบหน้าหรือค้นหาด้วยเลขบิบก็ได้
ค้นหาด้วยใบหน้า ครับผม
ครับโอ้
ขึ้นมาแล้ว
โหนี่เยอะนะเนี่ย
เห็นไหมอยู่ข้างหลังเขาแต่ก็ยังโผล่
อยู่ข้างหลังก็ยังเห็นเลย อ๋ออุ้ยอันนี้อยู่ริบๆนี่คือ
<laughs> ใช่ใช่
AI ที่เห็นสุดท้ายครับพี่กมลครับผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้อยากจะมาวิ่งถ้าวิ่งแล้วอยากจะแต่งงานโดยการลงสนามอันแรกขอให้พี่กมลเชิญชวนคนที่ไม่เคยวิ่งออกมาวิ่งอยากให้เชิญชวนคนที่ยังไม่เคยลงสนามมาลงสนามแข่งกันครับ
ใช่ AI ก็กีฬาวิ่งผมคิดว่ามันเป็นกีฬาที่มีความง่ายในการเริ่มต้นนะครับขอให้อยากจะออกมาวิ่งแต่ถ้าอยากที่จะสนุกสนานไปกับกลุ่มนักวิ่งของพวกเราก็มาลงงานวิ่งนะครับสามารถมาดูข้อมูลได้จากไทยรันสามารถหาข้อมูลได้วิ่งเสร็จก็มาค้นหารูปก็ลองเข้ามาสนุกกับพวกเรานะครับแล้วก็แข็งแรงไปด้วยกัน
เชื่อว่าหลายคนอยากออกมาวิ่งแล้วอยากมาลงแข่งแล้วแต่ผมอยากได้เพื่อนไปบางแสนมาราธอนกับผม
บางแสนมาราธอนเนี่ยมันเป็นงานที่ได้ระดับมาตรฐานสากลผมคิดว่าใครที่มาร่วมงานเนี่ยคุณจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆมาให้กำลังใจกันผมคิดว่างานมาตรฐานโลกเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยมาวิ่งด้วยนะครับนักวิ่งระดับโลกเนี่ยมาวิ่งก็จะได้รู้ว่าเราคนไทยเนี่ยสามารถจัดงานในระดับสากลได้
ครับ ก็อยากให้คนออกมาวิ่งนะครับถ้าวิ่งแล้วก็มาลงสนามกันแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ไปแข่งมาราธอนนะฮะที่บางแสนมาราธอนกับผมหรือถ้าไม่ไปก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะฮะนี่คือเรื่องราวของทุกคนนะฮะที่เกิดมาสามารถที่จะวิ่งได้ถ้าคุณเป็นนักวิ่งแล้วก็ควรจะสักครั้งหนึ่งครับที่คุณจะแต่งงานมีคอมพลีเมนต์การวิ่งด้วยการลงสนามสักครั้งและนี่ก็คือการวิ่งของคนไทยรูปของคนไทยธุรกิจของคนไทยและเราจะแข็งแรงไปด้วยกันครับขอบคุณมากๆนะครับพี่กมลครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ โค้ชโภชนาการสำหรับนักกีฬามีหน้าที่ทำอะไรครับ
มีหน้าที่ดูว่านักกีฬากินอะไรบ้างในสัดส่วนเท่าไหร่
เหรอคือเขาโค้ชต้องเป็นคนออกแบบอาหารให้เขาเหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับนักวิ่งที่มีสตังค์อย่างเรา ก็กินเจลเข้าไป
<laughs>
กินเครื่องดื่มให้พลังงาน
อย่าเลย
เอ้า ทานอย่างไรให้วิ่งดีครับโค้ชครับอันนี้เป็นคำถามครับเพราะพวกเรากำลังจะไปบางแสนมาราธอนหรืออีกหลายๆมาราธอนในหลายๆสนามนะครับพวกเราต้องกินยังไงครับเพราะเห็นเขาบอกว่าไอ้คำว่า
ค่ะ ค่ะ
low carb low carb เนี่ยหรือต้องกินอะไรบางอย่างเนี่ยเราคืออะไรครับเราต้องกินยังไงครับ